สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเนาะมื้อนี้สาวอีสานสิพามาอัปเดตงานค่ะสามสีเลยค่ะข้างหลัง เริ่มจะเป็นโตแล้วค่ะนี่ค่ะ สีแดงโรงเรียนสังวานวิทย์เนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็สังวานวิทย์เหมือนกัน โลโก้คนละอย่างเนี่ยค่ะ สังเกตเด้ออันนี้ของพระราชูปถัมภ์ไหมคะสีฟ้าเนาะส่วนอันนี้สีม่วงใส่โลโก้เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ใส่โลโก้เรียบร้อยแล้วเด้ เนี่ยค่ะ ใส่โลโก้เรียบร้อยแล้วนี่เป็นของโรงเรียนปางคามค่ะ บ้านปางคามเนาะค่ะ อันนี้เนาะ ค่ะ ส่วนสีฟ้านี่ก็ ของ สังวานวิทย์เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ ตัดแล้วก็ประกอบออกมาเสร็จเรียบร้อยเป็นตัวแล้วนะคะ ของผู้ชายจะเป็นคอเชิ้ตค่ะเนาะของผู้หญิงจะเป็นคอเทเลอร์ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจาะใส่กระดุม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเจาะแล้วก็ใส่กระดุมก็เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้เนาะเพราะว่าปักเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าข้างนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าข้างค่ะ กระเป๋าสองข้างเนี่ยค่ะเนาะข้างหลังก็จะแหวกนิดนึงเนี่ยค่ะ ข้างหลังแหวกนิดนึงเนาะอันนี้จะเป็นกึ่งกึ่งค่ะเนาะกึ่งกึ่งแต่ว่าช็อปก็ไม่ใช่ซาฟารีก็ไม่เชิงนะคะ จะไปทางซาฟารีมากกว่าเด้อันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเสื้อ สีแดง สีแดงก็จะเป็นโลโก้ของ รัฐสังวานวิทย์เลยค่ะเนาะสังวานวิทย์แดงทองแดงทองค่ะ อันนี้ก็สังวานวิทย์จะเป็นพระ ราชูปถัมภ์เวลารับใครมาโรงเรียนก็ใส่ตัวนี้เนาะค่ะรับ เพื่อนห้องอย่างรับเสด็จเนี้ยค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามอันนี้เป็นไซส์ S S ผู้ชายนะคะ ตัดตามความยาวเลยค่ะ วัดตัวตัดตามความยาวที่ไปวัดตัวมานั่นเนาะ สวยงามบ่ค่ะ
ไปค่ะ ไปเบิ่งงานปักกันเนาะค่ะเนาะ จะเป็นสองโลโก้นะคะ อันนี้โลโก้ สังวานวิทย์ในพระราชูปถัมภ์นะคะ โลโก้แรกเนาะ ทางโรงเรียนก็สั่งทำมานะคะ อันนี้ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าต้นสังกัดสั่งมาจ้า แล้วก็อีกโลโก้หนึ่งจะเป็นโลโก้ของโรงเรียนเลยค่ะ โลโก้โรงเรียนสังวานวิทย์3นะคะ อันนี้ก็จะมี2โลโก้เนาะ2แบบ2สี ให้เพื่อนๆหรือว่า FC ได้ชมกันนะคะ ปักออกจากปักคอมพิวเตอร์ทางร้านเนี่ยค่ะเนาะสวยงามค่ะ ปักออกมาเราก็สิขึ้นรูปกระเป๋าให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ไปค่ะวันนี้เราสิมาเย็บปากกระเป๋าเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เรา ปักออกมาแล้วค่ะ ปักออกมาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าผู้หญิงนะคะ กระเป๋าผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้กระเป๋าผู้ชายค่ะ กระเป๋าผู้ชายจะเบิ้ลข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เบิ้ลข้างนอกค่ะ แยกหญิงแยกชายนะคะ โรงเรียนสังวานวิทย์ค่ะ นะคะสิเย็บให้เบิ้งเด้อค่ะว่าเย็บจังได นะคะ เย็บปากกระเป๋าก่อนค่ะ เนาะ เล็งเลยค่ะ เล็งเลย เนี่ยค่ะกระเสืออกมาประมาณนี้ อันนี้ของผู้ชายนะคะ ปักออกมาแล้วเราก็จะมารีดปากกระเป๋าก่อน แล้วเราก็จะมาเย็บปากกระเป๋า เนี่ยค่ะ รีดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นรูปกระเป๋าแล้วค่ะ สวยงามเนาะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เย็บปากกระเป๋า เดี๋ยวจะเย็บปากกระเป๋าก่อนนะคะ นี่เราก็จะเย็บปากกระเป๋า อันนี้รีดให้ดูก่อน นะคะ เป็นเส้น สวยงาม
เนี่ยค่ะ ตัดออกมาแล้วเฮาก็สิได้เสื้อสองสีเนาะค่ะเนาะของโรงเรียนสังวานวิทย์สองสีสองโลโก้นะคะ สังเกตดูดีๆค่ะเนาะจากที่เฮาปักกระเป๋าแล้วก็มาติดกระเป๋าให้เบิ่งตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเจาะรังดุมแล้วก็ใส่กระดุม ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เราก็จะไว้เจาะทีเดียวพร้อมกันทั้งล็อตเลยเนาะจะได้ส่งมอบให้ลูกค้าได้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นประโยชน์บ้าง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ